นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้ชาดชากันนหาชาดกชาดดว่าด้วยผู้เอาการเอางาน ในอนาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของมตทรัตนั้นมีความยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของพุทธศาสนาควบคู่อยู่ด้วยกันหลายประการหนึ่งในนั้นคือพระเวรุวานารามซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาก็ได้สร้างขึ้นณดินแดนแห่งนี้โอวาทปาติโมกที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่อริยะสาวก1250รรูปและการบัญญัติพระธรรมวินัยหลายสิกขาบท พระสูตรอีกมากมายก็ล้วนถือกำเนิดขึ้นที่วัดนี้ทั้งสิ้นรวมทั้งบัญญัติห้ามภิกษุสงฆ์อวดอุตริมนุษธรรมหรือก็คือการห้ามอวดอ้างหรือแสดงปฏิหารใดๆซึ่งในพุทธสมัยปัจจุบันยังคงพบเห็นกันอยู่นี้องค์สมเด็จพระศาสดาก็ทรงบัญญัติตัดห้ามไว้ณที่แห่งนี้เช่นกันเหตุเพราะครั้งนั้นได้มีพระอรหันต์รูปหนึ่ง เพาะเหินเดินอากาศให้ชาวนาครราชครื์เห็นจนเกิดการเล่าขานเป็นที่ร่ำลือจนแตกตื่นขึ้นมิเป็นอันสงบพระพุทธองค์สดับเหตุดังนี้แล้วก็โปรดให้ประชุมสงฆ์ขึ้นในพระเวรวันมหาวิหารแล้วตรัสถามเหตุจากพระพุทธอนุชาคือพระอานนท์ว่าบัดน,นี้มีพระอรหันตสาวกแสดงปฏิหารจนเป็นเหตุให้แตกตื่น สาวกผู้กระทำการเช่นนั้นคือใครกันเล่าภิกษุผู้แสดงปฏิหารนั้นคือพระปินโทละพระเจ้าค่ะได้เหาะขึ้นไปยกเอาบาดไม้จันบนปลายไม้สูงให้ราชคหะเศรษฐีได้ประจักษ์ในฤทธิพระอาหารหันตในพระพุทธศาสนาเท่านั้นพระเจ้าค่ะแต่เมื่อทําโกลาหนขึ้นแก่ชาวเมืองพระพุทธองค์ก็ทรงตําหนิพระปินโทละอดีตพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์นั้นพระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าด้วยการห้ามภิกษุ กระทำปาฏิหารอวดอุตริมนุษยธรรมอีกต่อไปทั้งมิทรงอนุญ,ญาตให้ภิกษุใช้บาทอื่นใดนอกจากบาทเหล็กบาทปิ้นเผาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาในครั้งนั้นเหล่าเดือรถีที่มุ่งร้ายต่อพระพุทธศาสนาสราบข่าวก็คิดทำลายเกียรติคุณพระสมณะโคโดมพากันปล่อยข่าวท้าทายให้ทรงสำแดงอิทธิฤทธิแข่งขันกับตน โดยมีบูรณะกสปะเป็นแกนนำออกหน้าประกาศจะตามท้าทายพระพุทธองค์ไปทุกผลแห่งไปพระโคดมบัญญัติห้ามไม่ให้เหล่าสาวกแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารดูทีลึกจะกล้าแหกกฎมารับคำท้าทายจากเราเอาเลยลูกพี่ถึงข่าวของเราแล้วว่าแต่ลูกพี่จะงัดอะไรออกมาอวดแล้วเนี่ยฮะใช่ใช่ใช่ ข้ายังไม่รู้เลยว่าลูกพี่มีอะไรดีข่าวนั้นแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วจนล่วงรู้ถึงพระเจ้าปิ่พิสารให้ร้อนรนพระไทยจนต้องรุดมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแต่กลับต้องแปรพระไทยเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรับคำท้าทายของเดียรถีข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญบูรณะกัสปะเดียรถีช่างบางอาจนัก เห็นศบโอกาสทำทีมาท้าทายพระพุทธองค์ด้วยหมายจะทำลายพระเกียรติคุณของพระองค์พระเจ้าค่ะเมื่อบุรณกะกสปาเดียรทีต้องการเช่นนั้นเราก็จะรับคำท้านั้นแต่พระพุทธเจ้าค่ะหากพระพุทธองค์รับคำเช่นนี้มีเป็นการเสียวาจาแห่งพระองค์หรือพระเจ้าค่ะมหาปพิษจงฟัน อันเรานี้ห้ามสาวกมิให้แสดงปาฏิหารมิได้ห้ามตัวเราเองแสดงท่านอย่าได้วันวิตกไปเลยเราจะใช้มะม่วงแสดงปาฏิหารให้ประจักษ์อืมหม่อมฉันเข้าใจแล้วดุดพระองค์ห้ามเก็บผลไม้ในอุทยานก็หมายถึงห้ามผู้อื่นนั่นเองมหาบพิษเข้าใจถูกแล้วครั้นในคืนวันเพ็ญเดือนแปดเราจะแสดงปาฏิหารณนะสามวัถีนครแคว้นโกศล พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบดีว่าณที่นั้นคือพุทธสถานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้แสดงมหาปาฏิหารมาก่อนก็ไม่ได้ทรงคิดค้านอีกต่อไปฝ่ายเดีรถีเจ้าเล่เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ตรัสรับคำท้าทายก็ตกใจเพราะคาดไม่ถึงครั้นรู้ว่าพระองค์ดำริสแสดงฤทธิ์ด,ด้วยมะม่วงก็พากันรวบรวมพรรคพวกให้ไปทำลายตัดโคนต้นมะม่วงในเขตนครสาวัตถีจนหมดสิน้นเฮ้ คิดไม่ถึงเลยว่าพระโคโดมจะกล้าตกปากรับคําท้าเราแต่ก็ดีแล้วแต่เอพระองค์จะให้มะม่วงแสดงปาฏิหารเนี่ยนะใช่ใช่คิดคิดแล้วข้าก็ยังงงเลยจะเอามะม่วงมาแสดงปาฏิหาริย์ยังไงกันจะยังไงกระชั่งพวกเจ้าอจงไปกะเกณฑ์พวกเราไปเป็นโคนต้นมะม่วงในเขตนครคสาวัตถีให้เกลี้ยงนะได้เลยเรื่องใช้แรงใช้กําลังเนี่ยขอให้บอก แต่ถ้าใช้ความคิดละก็โอ้ยปวดหัวเอา้าเฮ้ยไปพวกเราเอา้าฟัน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 กันเข้าไปฟันโกนให้เรียบเกลี้ยงต้นเล็กต้นน้อยลุงฟันเรียบไม่มีเหลือบูรณกสปะเดรถีจอมเจเลา อย่ง <Techn Pokémon> ได้ออกเรี่ยรายหาทุนสร้างหอสูงเพ <Enfin> ื่ออวดบารมีไว้กลางสถานที่ประลองริบิ์ไม่มีต้นมะม่วงให้สำแดงอิทธิฤทธิ์าไดหาแล้วแต่กลับมาเจอหอสูงริ้วของเราเข้าให้ดูซิพระโคดมจะทำหน้ายังไงจะยังดื้อด้านแข่งขันกับเราหรือจะยอมแพ้ไปแต่โดยดีมีหอสูงคู่บารมีซะด้วย เี hey, จ่จริงๆเลยลูกพี่เราเนี่ยครั้นเมื่อถึงวันกำหนดแสดงปฏิหารในวันเพ็ญเดือนแปดนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายต่างออกหน้าอ้อนวอนขอพระพุทธานุญาตแสดงฤทธิ์แข่งกับเรัรถ,ถีแทนพระพุทธองค์แม้แต่อุบาสกบางคนก็ถึงกับแสดงฤทธิ์อวดยานเพื่อขอพุทธานุญาตประลองแทนเช่นกันข้าแต่องค์พระศาสดาให้ข้าพระองค์แสดงปฏิหารแทนเถอะพระเจ้าค่ะให้ข้าพระองค์เป็นตัวแทนเถิดพระเจ้าค่ะ พระศาสดาจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียพระเกียตรติข้าพระองค์ก็ขออาสาโดยพระเจ้าค่าข้าพระองค์เหาะเหินเดิอนอากาศได้ให้ข้าพระองค์ประลองแทนเถิดพระเจ้าข้าข้าจะได้สั่งสอนเยลธีเจ้าเล่พวกนี้ให้ลาบจำจะได้รู้ที่ต่ำที่สูงสะบ้างแต่ทั้งสิ้นนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จะแสดงปฏิหารครั้งหนึ่งณนะที่แห่งนี้หลังตรัสรู้และประกาศพระศาสนาครั้งนี้เป็นภาระที่ตถาคตอย่างเราต้องกระทำด้วยตนเองในการนั้นคนดูแลอุทยานของพระเจ้าโกศลให้นำมะม่วงสุกผลหนึ่งมาถวายพระพุทธองค์ส่งรับมาฉันแล้วนำเมล็ดออกไปยังลานดินว่างเปล่าใกล้กับหอสูงของเดรถีและประทานน้ำจากพระหัตรดลงจนชุ่ม เม็ดมะม่วงก็ค่อยๆผลิใบเลี้ยงแตกยอดออกมาตัวอ่อนก็งอกงามและเริ่มเติบโตสูงชะลุดขึ้นอย่างรวดเร็วแตกกิ่งก้านสาขากลายเป็นต้นมะม่วงสูงใหญ่เป็นอัศจรรย์แตกชอ่อผลิดอกออกผลจนสุกเหลืองให้คนทั้งอุทยานได้นำมาถวายมู่สงรวมถึงชาวนครสาวัตถีกันอย่างท่วนทั่วฮะเป็นไปได้ไงอะไม่น่าเชื่อช่างอัศจรรย์ใจจริงๆเลยโอ้โห เอิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นก็วันนี้แหละหู้ยเป็นบุญตาจริงๆ <laughs> เป็นยังไงละ่ะพวกเดรัจฉีจ้อยไปเลยละสิท่า <laughs> เวลานั้นหอสูงเสาตะเคียนของพวกเดรัจฉีก็สั่นสะเทือนแล้วสุดพังคลืนลงต่อหน้าต่อตาสร้างความอับอายให้แกเหล่าเดรัจฉีนักบวชนอกศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พากันหลบหน้าหนีหายไปจากลานประลองหน้ากำแพงนครสาวัตถีจนหมดแม้แต่บุรณะกระสป่าแกนนำก็จำต้องยอมรับในพระบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลบหน้าหนีหายไปไม่มีใครมาพบผ่านอีกอ่จเจ้แพ้ราบคาบพังไม่เป็นท่าเลยจ้าหน้าเจ้าเหลือแค่สองนิ้วแล้วอย่างนี้จะไปสู้กับใครก็ได้ล่ะเจ้าเหมือนกันแหละ น้าอับอายจริงๆเลยอุตส่าห์คุยเอาไว้ซะเยอะอืมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่น่าอวดดีเลยเราหน้าแตกไม่เป็นท่าเลยอย่างเนี้ยจะไปสู้หน้าใครเขาได้อาศัยช่วงชุนลมุนหลบไปก่อนดีกว่านับบัดนั้นคือเวลาแห่ยงยมกปาฏิหาริย์ของพระพุทธศาสดาพระองค์ทรงประทับยืนแล้วค่อยๆลอยสูงขึ้นกลางอากาศ บังเกิดน้ำฟ้ารังสีรุง้งพุ่งออกมารอบพระวรกายทรงเปล่งฉับพันรังสีเป็นรัศมีเลื่อมประพัดสอนไปทั่วมหานครของแคว้นโกศลแล้วพระวรกายก็ลับหายไปบนห้วงหาวครั้งนั้นพระอนุรุทธเถระผู้เป็นเลิศทางทิพยาจักษสุกล่าวว่า บัดนี้พระพุทธองค์สเสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาซึ่งไปจุติเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตท,ที่สูงขึ้นไปอีกสองชั้นเมื่อครบสามเดือนพระพุทธองค์ก็จะ,สะเสด็จกลับโลกมนุษย์ทางประตูเมืองสังกัสรัฮะช่างน,น่าอาจจัศจรรย์ยิ่งนักพระพุทธองค์หายวับไปกับตาเลยสาธุ เกิดมาก็พึ่งเคยพบเคยเห็นอีกเหมือนกันโอ้ไม่น่าเชื่อเลยดังคำกล่าวของพระอนุรุตการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ได้บังเกิดปฏิหารสำคัญส่งเนรมิตธ,ธรรมรังสีสว่างสวัยทั่วพื้นพิภพ,พ,พปรากฏสิ่งอัจรรย์เปิดสามภพ,พทั้งสวรรค์นรกและมนุษย์โลกให้สามารถมองเห็นกันและกันได้ทำให้หมดความคลื่แคลงสงสัยในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดก็เกิดความสมัคคีมีสัมมาทิฏฐิกันท,นท่วนทั่วณนบัตรมันเองและในพระเชตวันมหาวิหารเวลาต่อมาเมื่อพระภิกษุพานานาถึงพระพุทธานุภาพอันมหิทานนั้นขึ้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถึงการอดีตครั้งสเสวยพระชาติเป็นโคดำล่ำสันขึ้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตชาติเรามีกำเนิดเพียงสัตว์เิรชาน แต่ก็ยังสามารถทำกิจที่ไม่มีผู้ใดทำได้เช่นกันเมื่อเหล่าภิกษุสงอ์อาราธนาให้ทรงแสดงเรื่องราวนั้นพระพุทธองค์ทรงรำลึกอดีตชาติด้วยบุกเพนิวาสานุสติญาณน,นำกันนหาชาดกขึ้นมาสาธกดังนี้ครั้งหนึ่งไกลออกไปจากพระนครพรารณสียังมีหญิงไม้ยากจนคนหนึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการแบ่งบ้านพักให้คนเดินทางเช่าค้างแรม แล้วรับใช้ดูแลเพื่อรับค่าจา้างในคราวหนึ่งนางได้รับค่าเช่าที่ทพักเป็นลูกโขน้อยสีดำตัวหนึ่งข้าไม่มีเงินทองจะให้อะนะอเอาลูกโขสีดำตัวเนี้ยแทนค่าเช่าที่พักก็แล้วกันนะทันทีที่เห็นหญิงม่ายก็บังเกิดความเอ็นดูในโขน้อยนั้นจึงรับเลี้ยงไว้และเลี้ยงดูอย่างดีจนลูกโขดำ เติบโตเป็นโคหนุ่มร่างกายกำยำใหญ่โตกล้ามเนื้อเป็นมันเลื่องหญิงไม้ซึ่งสูงวัยขึ้นเรียกชื่อโคนั้นว่าไอยักกาละแปลว่าโคดำของยายนั่นเองมามะมากินยาสนะเจ้าไอยักกาละลูกรักของแม่เจ้านี่นับวันยิ่งน่ารักนะ่าเอ็นดูจริงๆ โคดำอียกาละเองแม้เป็นเพียงสัตว์เดือจฉานแต่ก็มีความรักและซาบซึ้งในความไม่ตาของนางยิ่งนักพยายามตอบแทนพระคุณของหญิงไม้อยู่เสมอโดยมีเด็กเลี้ยงโคที่รู้ใจกันเป็นผู้หางานลากจูงมาให้แม้สิ่งของจะหนักสัตียงใดโคดำอียกาละก็ลากจูงอย่างไม่ลดละจนสำเร็จอย่างง่ายดายเสมอมาเอาฮึจ้ำบึดจ้ำบึดเจ้าโคอ,อยกาละเพื่อนยาก ลากเข้าไปลากเข้าไปเจ้าเนี่ยช่างแข็งแกร่งแรงเหมือนช้างจริงๆเอ้ยไม่ใช่สิต้องแข็งแรงเหมือนโคตั้งหากแม้นเสร็จจากการรับจ้างลากจูงสิ่งของเมื่อใดก็มักมีถุงเงินค่าจ้างผูกติดเขาของมันกลับมาให้หญิงม่ายผู้มีพระคุณอยู่เป็นนิดโธโธเจ้าอายากละหาเงินมาให้ยายอีกแล้วหรือลูกอายาละเอ้ย เจ้าไปออกทำงานเหนื่อยยากออกแรงลากจูงสิ่งของมาทั้งวันคงจะเหนื่อยหน้าดูเลยนะมานี่มาพ่อคุณเดี๋ยวยายจะอาบน้ำหายยาอ่อนๆให้เจ้ากินนะลูกนะครั้งหนึ่งมีเกวียนบรรทุกสินค้าเกิดตกล่มโครนอยู่หลายเล่มโคและคนของพ่อค้าไม่อาจชุดลากขึ้นมาได้ พ่อค้าจึงประกาศหาผู้รับจ้างด้วยเงินถึง1,000กระสาบครั้งนั้นเด็กเลี้ยงโคก็เข้าไปตกปากรับคำแล้วนำพ่อค้าไปหาโคดำอายการะจอมพลังนี่นะะ่ะเหรอโคดำอายกกาละจอมพลังที่เจ้าว่าใช่แล้วท่านพ่อค้าอายกาละยอดโคดำของหมู่บ้านเราท่านต้องพูดจากับเขาดีๆด,ด้วยค่าจ้างตามที่ท่านประกาศไว้เถอะรับรองพวกเวียนท่านขบวนเจ้าอายกาละ ลดลากไ้พ่อค้าพอใจในลักษณะอันเลิศของโคดำอัยากาละจึงทำตามที่เด็กเลี้ยงโคแนะนำทุกอย่างเมื่อมาถึงที่เกวียนตกลมโครนเจ้าโคดำอัยากาละยอดกระตันอยู่ก็รวบรวมพละกกำลังทั้งหมดที่มีจุดลากเกวียนอย่างมิได้ยอดท้อใจในจำนวนเกวียนกลับมีมานะจะตอบแทนบุญคุณหญิงไม้ด้วยชีวิตชาวตำบลที่มาชุมนุมดู ต่างตื่นใจและคอยเอาใจช่วยลุ้นกับความพยายามของไอยการะเอาเลยเจ้าไอยการะจอมพลังออกแรงดึงเข้าไปข้ารู้ว่าเจ้าต้องทําได้เฮ้ยๆฮยเกินขยับแล้วเจ้าไอยการะออกแรงดึงหน่อยอึ๊บอึบโอ้ยนี่เจ้าช่วยเจ้าไอยการะลุ้นอยู่นะ ข้านึกว่าเจ้าเบ่งลูกซะอีกทกใจหมดเลยฉับพลันกวียนทั้งขบวนก็เริ่มขยบจนในที่สุดกวียนทั้งขบวนก็ขึ้นจับลมโครมได้สําเร็จได้รับคําชมเชยจากชาวบ้านรวมถึงรางวัลค่าจ้างจากพ่อค้าแม้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดแต่โคดําอัยการะก็ดันด้นเดินทางนําค่าจ้างที่ได้กลับไปให้หญิงไม้ระหว่างทางต้องหยุดพักไปตลอดทาง เหตุเพราะใช้แรงไปจนหมดสิ้นแล้วนั่นเองหญิงไม้เมื่อทราบเรื่องก็ถึงกับหลังน้ำตานางโอบก่อนและหาน้ำมันสมุนไพรมาลูบไล้โคดำอายกาละที่เลี้ยงดูมายังห่วงใหญ่พรางรำพันดุดว่ามันเป็นบุตรชายมิใช่สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานเช่นเจ้านายทั่วไปโธ่เจ้าอายกาละลูกรักถึงเจ้านี้จะเป็นเพียงสัตว์เดรฉานแท้ แต่ช่างมีน้ำใจอันประเสริฐมีความกระตันอยู่รู้คุณมาเถอะพ่อยายจะเอาน้ำสมุนไพรมาทาให้เจ้าคลายความเหนื่อยล้านะพ่อการเวลาต่อมาอีกหลายปีทั้งหญิงไม้และโคดำก็สิ้นอายุไขจากโลกมนุษย์และยังผูกพันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกในชาติพบต่อ,ตอมา ดุดก,กันกับคนเราที่ผ่านพบคบหาช่วยเหลือกันในทุกวันนี้ในพุทธกาลสมัยหญิงไม้กำเนิดเป็นพระอุบลวันนาเถรีโคดำงอยการะสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าพระคถาประจำชาดก ยะโตยะโตคารุยะโตคัมภีระวัตตนิตทาสสุกันนะิยุยชันติสุวาสสุตันวะ,ะเรทุรังในที่ใดๆมีธุระหนักมากในที่ใดๆมีหนทางลึกคนทั้งหลายก็เทียมโคกันนหะในที่นั้นๆโคกันนหะนั้นเล่าก็ลากภาระนั้นไปได้